โอ้ย ไม่ได้ตัดเมื่อคืนเพราะว่าหลับสลบ วันนี้ก็ลืมถ่ายเลย เคลียร์ตารางสอบนะจ๊ะ งาน list มาแล้ว ที่เร่งๆ ตอนนี้ เคลียร์ไปได้แล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เคลียร์ ยังไม่เสร็จสักงานแต่เคลียร์ไปได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้างานทั้งหมดรวมแล้วเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เริ่มจามแล้วเนี่ย อากาศหนาวค่ะวันนี้อากาศเย็นมีผ้าห่ม ที่มันนั่งไม่ใช่อะไรนะปวดหัวว่ะ เอออะไรเนี่ย น้ำตาไหล ทำต่อละพักเฉยๆ ยังไม่เสร็จ หมดวันแล้วเธอ โอ้ฉันปวดหัวมาก งานยังไม่เสร็จเลยเธอ ไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเคลียร์ได้หนึ่งงานก็คือการส่งเอกสาร ตอนนี้กำลังจะไปส่งผ้าซัก เออ ถ้ารวมงานตอนเย็นนี้ด้วย อ่ะ ฉันให้ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดวันนี้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ต้องไปทำต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ อยากให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มันเสร็จภายในสัปดาห์นี้แหละ ก่อนที่จะปิดปีใหม่ เป้าหมายเลยนะ ต้องเสร็จก่อนปิดปีใหม่ทั้งหมด ก็มาดูกันอีกทีนึง คลิปเมื่อวานไม่ได้ตัดเลยนะ มันต้องใช้เวลาเธอ ตอนนี้เรากำลังจะเอาของขวัญแสนถูกใจของตัว ไปให้ได้ใช้จริงๆจัง เอาขนมไปฝากคนเฒ่า เอาผ้าไปส่ง โอ้หลายอย่างเลยอะเธอ เราทำหลายอย่างมากในเวลาเดียวกัน และเราก็ ขับรถด้วย วันนี้เราสั่งข้าวยังไงไม่รู้ได้ข้าวมาสามกล่อง เรากินคนเดียวสองกล่องเลย เพราะมันน้อย ไม่ใช่อ้วนใช่ปะ <laughs> มันน้อย มันเป็นผัดวุ้นเส้นอ่ะ มันเป็นแค่วุ้นเส้นกับเส้นใหญ่ มันไม่ได้แบบ มันไม่เหมือนข้าวอ่ะ เพราะเราไม่เลือกกินข้าว คือเราไม่ได้อยากกินข้าวไง เราก็เลย แล้วอีกอันหนึ่งอีกกล่องหนึ่งเป็นข้าว เราก็เลยให้น้อง น้องผู้ชายมันกินได้อยู่แล้ว แล้วก็ได้น้ำมาสองแก้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นหนึ่งทำหนึ่ง กดสั่งไป ว่า เอ๊ะ ทำไมให้มาเยอะจัง ไม่ได้อ่านไง เรียกว่าสั่งเฉยๆไม่ยอมอ่าน แต่ราคามันไม่ได้ผิดปกติอะไรไง ก็เลยน้ำก็เลยไว้กินพรุ่งนี้หนึ่งแก้วแล้วค่อยสั่งข้าวใหม่ ไม่รู้หรืออาจจะ ตุนไว้เลยจะได้ไม่ต้องสั่ง ไม่ช้าดี มันก็ไม่ได้ช้าอะไรนะ เพราะเราทำไปเรื่อยๆ ข้าวมาก็ทำงาน เอ้ยเขาก็ไปกิน เป็นอะไรเนี่ย ลมใส่ เดี๋ยวต้องหาซื้อผลไม้รากไม้พวงมาลงพวงมาลัย ไม่อยู่ สามสี่วัน น้ำลดไปเป็นคืบ เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีเวลาแชร์เชื้อ อยากอ่านหนังสือด้วย เพราะว่าตารางกำหนดการอะไรออกมาหมดละ ต้องไปเอาชุดด้วย เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น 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 สนามแบบนี้ก็จะเป็นยังไงวะ เอาใจสู้ เอาใจช่วยสู้นะ ขอให้สมองดี ขอให้สมองจำ ขอให้อ่านหนังสือทัน ขอให้ออกตรง เป็นไง โอ้ย ขอแต่ขอพรอย่างเดียว ไปขับรถละ เหนื่อย เหนื่อย มันก็เลยแบบ หาวิธีระบาย เออ แค่นี้แหละ พูดไปเรื่อย You're so sexy lady รู้ไหมใจฉันละลาย sexy lady เอาละ เดี๋ยวรู้หมด มืดเลย ไม่ได้ดึกอะไรมากมายนะ หกโมงนิด แต่ก็จะรดน้ำ เพราะว่าไม่ได้อยู่กับลูกมาหลายวัน <gasps> ลูกน่าจะเหี่ยวแห้งหาวหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะจ๊ะ เอ้ย ไม่โอเคว่า เฮ้ย นอนนอนนอน